ขอสวัสดีทุกท่านครับเฮาอยู่ที่ร้านผัดกะเพราราคา 20 บาทครับ ด้านนู้นครับไปแม่กำปองนะ แล้วก็นี่ครับก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรโบราณครับชามละ 5 บาทครับ We gonna have lunch here. Pork, old school pork noodle only 5 cent. จับคู่อาหารตามสั่งเธอเอาอะไรเนี่ยมีจับคู่นะ เนี่ยมันมีจับคู่เดี๋ยวฉันอ่านให้ฟัง มันมีเขียวหวานกับชูชีปลา กะเพราทะเลกับผัดผักรวมแบบวางข้างกันเลยอะเตี๋ยวอ่ะ
หมู
เออเตี๋ยวหมู
เอาผัดกะเพราไหม
เออเอา เอาอะไรบ้างกะเพราหมูกรอบเนื้อไก่หมูเครื่องใน
เออกะเพราไข่เยี่ยวม้าก็น่ากิน
เอาไหม
อร่อยลองไหม ลองไหมกะเพราไข่เยี่ยวม้า
เออ
ลอง
เออ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
โอเค พี่สั่งอาหารตรงไหนครับ
สั่งก็ได้เจ้า240 ตัว
เอากะเพราไข่เยี่ยวม้า1จานครับก๋วยเตี๋ยวหมู1ซุปกระดูก1
เยี่ยวม้า
ครับ
เตี๋ยวหมู
ครับครับแล้วก็คะน้าหมูกรอบครับ พี่พ่อจะถามไอ้บ้านอะไรนะต้นไม้อะไรกาแฟต้นไม้
แอน
ไปทางนู้นเนาะไกลไหม
ตรงไปเลยตรงไปเรื่อยๆพอเจอแยกปุ๊บแม่กำปองไม่ต้องไปไปแยกแม่ลาย
ซ้าย
แยกซ้าย
ผมมาจากอะไรนะดอยกิ่วอะไรกิ่วอะไรเนี่ย
กิ่วไหน
กิ่วฟิน
กิ่วฟินนะมันนู่นนะ
เออผมลงมาเนี่ยมาทางเนี้ย
ลงมานี่ถ้าจะไปใจแอนก็ต้องกลับไปอีก
กลับอีกเหรอ
กลับไปอีก
เดี๋ยวแถวนี้มีน้ำ
กิ่วฟินเนี่ยมันแม่กำปองไง
ใช่
ลงมา
ผมลงมาปุ๊บเนี่ยผมลงมาทางนี้
เจอแยก
ผมลงมาทางนี้
นะลงจากแม่กำปองมาปุ๊บจะเจอแยกไง
เออ
เราต้องเลี้ยวซ้ายไปแม่ลาย
อ๋อ
ไปใจแอน
นี่แต่จะไปจากทางนี้
ต้องไปกลับไปที่เดิมอีก
ไปที่เดิมอีกมีปั๊มน้ำมันไหมมีดีเซลเติมไหมแถวนี้
TOT
ดีเซล
ดีเซลไม่มีวิ่งไปสหกรณ์2ร้านตรงนี้เขากำลังปรับปรุงใหม่อยู่
เหรอปตทเชลคาวเทคแถวนี้ไม่มี
ไม่มีเลย
ตอนนี้ถ้าจะเติมต้องวิ่งไปกลับไปที่สหกรณ์วิ่งเส้นนี้นะ
วิ่งไปเส้นนี้
เป็นปั๊มหมุนเหรอหรือว่าเป็นเติม
เป็นของบางจากเลยอ่ะ
ออกมาจาก นี่ครับที่ผมสั่งเป็น preserved egg basil crispy pork with Chinese kale and that is pork rib soup and pork noodle บ้านๆนี้ครั้งสังเกตนะถ้าเกิดในบ้านเขาจะใส่เขาเรียกอะไร ผักกาด
ผักกาดขาว
ผักกาดขาว นี่ครับความน่ากินของมันครับชิม โอ้เหนื่อยนิดนึงครับวันนี้จักเอียงเนี่ย แม่กำปวง ร้านบ้านๆครับแต่รสชาติไม่บ้านครับ อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยครับให้ซินชิมนิดนึงครับ
อืม
โอ้ยน่ารักเห็นไหมครับนู้กิน
อร่อย
อร่อยไหม
อืม อร่อยดีค่ะ
งั้นเอาวันนั้นมาให้ฉันเอานี้ไป
อ่ะ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉันไป
กินได้ไหม
เอาผัดกะเพราไปฉันรู้ว่าเธอกินอันนี้ดีกว่า อร่อยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยก็กินเยอะๆนะ กินเยอะๆรักพี่ที่ภูเยอะๆด้วยนะ เขินจู แม่เขาเป็นคนทำกับข้าวอร่อย แต่ก๋วยเตี๋ยวไม่รู้อ่ะก๋วยเตี๋ยวลองชิมไหมอันนี้อร่อย
ฉันปรุงแล้วนะ
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวผ่านครับเอ้ยข้าวผ่าน ซุปหวานเจี๊ยบเลย ใช่ไหม
อืม อร่อยไหม อร่อยไหม
รสน้ำส้มคว่ำ โคตรเปรี้ยวเลย
ปรุงใหม่อ่ะ
ไม่โรเย็นกับ อย่างเดียวครับ เจ้า
ไม่หวานมาก
สุดยอดครับอร่อย ฉันชอบแกผัดข้าวอ่ะ
กลางๆเนาะ
น้ำบ้าน
มันก็อร่อย
อร่อย
ซุปอร่อยไหม
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบสนิทใจ
เธอชอบ
หวานใจสนิทเจี๊ยบ อันเนี้ย5 บาท ใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่
เยอะเนาะ
เยอะ กระดูกหมูก็โอเคครับอร่อยแต่ไม่เปื่อยเท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนร้านนั้นเนาะเธอฉันหยิบให้เธอ
ร้านตีอะไรนะตีใหญ่ปะ
ตีน้อย
ตีน้อย อืมว่า มันเปื่อยจริงๆ
น้ำเปื่อย มันออเดิร์ฟ หลังจากขับลงดอยมา
แก้วนะคะ
ถ้วยนี้กี่บาทครับ
ขอบคุณค่ะ
30จ้ะ
อ๋อไม่มีถ้วย5 บาทเหรอมีไหม
มีสิ
เอาถ้วย5 บาทให้ถ้วยหนึ่ง
แต่มันไม่เหมือนกันนะอยากเห็นใช่ไหม
อยาก
เล็กๆคำหนึ่งโอเคนะ
เอามา Enjoy life in Chiangmai. This is แม่กำปอง เป็นหวยออกเลยว่ะเธอ
เนาะ
เออ เราซื้อไว้ได้ป่าวะ30 ล้าน
ไม่รู้ ตัวเขาสุรางกระโดด กอดเลย ดีใจ
เธอพูดอะไรของเธอนี่ตื่นไหม
ฮะ
ตื่นตื่น ตื่นตื่น
เลยช็อกก่อนได้เงิน
ตื่นนะลูกนะตื่นนะ นี่จะเที่ยงแล้วนะ
มันไม่ใช่ออกมาที่หนึ่งทุกครั้งหรอ
16 1กับ16
หรอ
อืม
ออกสองรอบเลยเหรอ
อืม
เหรอ ทำไมอ่ะ
ก็ออกรอบเดียวมันคนมัน ไม่สะใจอ่ะ
ไม่เห็นมันเข้ารัฐบาลเลย
แต่คณะอยู่นี่เขาใช้พริกแห้งผัดกะเพราอยู่นี่ใช้พริกแห้ง
อืม
เผ็ดดี
แต่หอมๆเนาะ
ก็ปรุงอะไรของเธอเนี่ย
ให้กินทำไมอ่ะ
อืม
มันก็ปรุงเดา
เชื่ออยู่ว่าเดา
อร่อยเปล่า
ฮะ
อร่อยไหมล่ะ
อะไรที่ไม่อร่อยก็เอามาให้เขากินไงอะไรอร่อยก็ให้เธอกินดูว่าฉันรักเธอขนาดไหน หวานป่ะ หวานไหม
ไม่หวานนะ
ฮะ
เหมือนกินมันกรอบ
ขอบคุณครับ นี่ครับถ้วยละ5 บาท นี่น่าจะปรุงเอง
มันไม่ต้องปรุงก็ได้อร่อยแล้ว ชิมดู อืม พอแล้ว
ข้าวมันอร่อย เป็นข้าวหอมมะลิเกรดเอ จากแม่กำปอง
ไม่อร่อยเหรอ
จะปรุงเปรี้ยวพี่ไม่ค่อยกินเปรี้ยว เขาไม่ค่อยกินเปรี้ยว
เปรี้ยวอยู่เหรอ
เปรี้ยว ปรุง เปรี้ยวไหม
เปรี้ยวจริง อย่างนี้แหละเบบี้ดี
กินจืดๆแล้ว อิ่มแล้วเหรอ ชี้ช่วยไหม
ได้เลย
ไม่เขามีอยู่ นี่มีนะ
นี่
เท่าไหร่ครับ โอ้ยอร่อยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ เป็นร้านอาหารบ้านๆที่ราคาถูกแล้วก็อร่อยนะ It is 5 บาท โอ้ย Local restaurant, but the taste is very good. Thank you so much for watching and please subscribe for more video.
ค่ะ
ค่ะ ไปกาแฟใจแอน
เติมน้ำมันก่อนนะ เติมน้ำมันก่อน
ไม่เติม ไม่เติมดีวะ เจอกันครับ บ๊ายบาย